คุณผู้ชมคะการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนนัดพิเศษวันนี้ ระหว่างนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการหารือกันนะคะเป็นการประชุมกันที่ประเทศมาเลเซียค่ะบรรยากาศนี้เป็นไปท่ามกลางการจับตาจากหลายฝ่ายว่าเวทีครั้งนี้จะสามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาซึ่งยังมีการปะทะกันไม่หยุดได้นะคะ โดยเฉพาะจุดสำคัญค่ะที่เป็นจุดยุทธศาสตร์หลักด้านชายแดนจังหวัดสุรินทร์ที่เนิน350แม้ว่าฝ่ายไทยจะสามารถสถาปนาพื้นที่ได้สำเร็จแต่ว่าฝั่งกัมพูชายังคงมีความพยายามปะทะและตอบโต้มาอย่างต่อเนื่องช่วงนี้ไปติดตามสถานการณ์เพิ่มเติมกับคุณมยุรีอัครบาลรายงานสดจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะคุณมยุรีคะ
ค่ะคุณออนศินีคะตลอดทั้งวันนะคะหน้าแนวยังคงมีการปะทะกันเป็นระยะระยะนะคะซึ่งจากการลงพื้นที่สำรวจของทีมข่าวในพื้นที่สีแดงนะคะจนถึงขณะนี้ค่ะยังมีการยิงตอบโต้นะคะโดยฝ่ายไทยนะคะได้ยิงปืนใหญ่เข้าไปนะคะแล้วก็กัมพูชาตอบโต้ด้วยจรวด BM21 นะคะโดยเฉพาะบริเวณปราสาทตาควายตาเมือนทมและก็เนิน350ค่ะซึ่งความไม่สงบที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ยังมีเสียงปืนตอบโต้กันอย่างต่อเนื่องทำให้ฝ่ายปกครองยังไม่อนุญาตให้ชาวบ้านกลับที่พักอาศัยได้นะคะ บรรยากาศตามแนวชายแดนด้านจังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่ช่วงเช้ายังคงมีการยิงตอบโต้กันอย่างต่อเนื่องค่ะโดยไทยยิงปืนใหญ่ตอบโต้เพื่อสกัดการเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาตลอดแนวชายแดนด้านปราสาทตาควายเนิน350ช่องกลางและก็ปราสาทตาเมือนทมในเขตอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะ โดยเสียงปืนใหญ่ดัง ตรวจพบความเคลื่อนไหวและก็ความพยายามเสริมกำลังและก็อาวุธหนักของกัมพูชาเข้ามาประชิดชายแดนค่ะไทยก็ได้ยิงตอบโต้เพื่อสกัดกั้นและก็ป้องกันทหารกัมพูชานะคะรุกคืบเข้ามาในเขตพื้นที่ชายแดนซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์เดิมนะคะที่ทางกัมพูชาถูกไทยยึดคืนพื้นที่ค่ะ ส่วนชาวบ้านที่อพยพอยู่ตามศูนย์พักพิงชั่วคราวในพื้นที่เขตอำเภอเมืองสุรินทร์แล้วก็อำเภอรอบนอกนะคะก็พบว่าประชาชนบางส่วนเริ่มทยอยกลับเข้าไปดูสัตว์เลี้ยงและก็ทรัพย์สินที่บ้านค่ะหลังการยิงปืนใหญ่เข้ามาในทั้งสองฝ่ายเบาบางลงนะคะแม้ว่าฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายปกครองยังไม่อนุญาตให้กลับเข้ามาพื้นที่ก็ตามค่ะมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่กลับบ้านนะคะก็ให้รีบกลับไปที่ศูนย์พักพิงเนื่องจากว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนในขณะนี้ยังไม่สงบค่ะ ค่ะคุณออนศินีคะเข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 ของการสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะคะแต่ว่ารอบนี้นะคะชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่สีแดงก็มีประสบการณ์ค่ะเตรียมการเป็นอย่างดีนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเตรียมอุปกรณ์เครื่องครัวนะคะเพื่อไปประกอบอาหารค่ะเพราะว่าอยู่ที่ศูนย์พักพิงเบื่ออาหารผัดผัดทอดก็อยากจะกินอาหารอีสานลวกผักหรือจิ้มแจ่วค่ะ แตงกวาผักกาดกะเพราเป็นของฝากจากญาติในอำเภอจอมพระนะคะที่เอามาฝากนางบุญปัตถามังภายในศูนย์อพยพแห่งหนึ่งนะคะในจังหวัดสุรินทร์เพื่อทำอาหารกินเองค่ะ นางบุญบอกค่ะว่าการอพยพรอบนี้ก็ได้เตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดีค่ะทั้งเสื้อผ้าข้าวสารอาหารแห้งและก็อุปกรณ์เครื่องครัวโดยเฉพาะเตาแก๊สค่ะสำหรับทำอาหารเพราะอยู่นี่มานานก็เบื่อเบื่อค่ะพวกอาหารประเภทผัดผัดทอดๆก็จำเป็นต้องทำอาหารอีสานประกอบเช่นลวกผักแล้วก็ตำแจ่วค่ะ
เตรียมมาพร้อมจ้ะ รอบที่แล้วก็เตรียมมาอยู่แต่ก็บ่ได้เตรียมมาพร้อมหยังซี่ เขาบอกไอ้รอบที่แล้วเพิ่นบอกว่าบ่ต้องเตรียมหยังไปเยอะเพราะว่ามีอาหารเลี้ยงแต่รอบนี้ ผู้ช่วยเพิ่นบอกว่าให้เตรียมพร้อมผู้ใหญ่ผู้ช่วยเพิ่นว่าเตรียมเพื่อฉุกเฉินเพราะว่าย่านเสบียงบ่เพียงพอก็เลยเตรียมมาพร้อมจ้ะ
เอาข้าวสารเอาเครื่องครัวมาหมด
จ้ะ เอามาครบแล้วจ้ะ
เนิ่น500เอ้ยเนิ่น350กับปราสาทตาควายได้แล้วเนี่ยเฮาอุ่นใจบ่
อุ่นใจอยู่จ้ะแต่ก็บ่ไว้ใจเพื่อมันกลับมาอีก <laughs> เพราะว่ามันหลายรอบแล้วนะ
เช่นเดียวกับครอบครัวนี้ค่ะซึ่งทำเมนูต้มไก่บ้านแล้วก็หุงข้าวแบบเช็ดน้ำกินในครอบครัวนะคะเธอบอกค่ะว่าครอบครัวกลับไปดูแลบ้านในช่วงเช้าก็ถือโอกาสจับเอาไก่บ้านมาทำกินค่ะเธอยังประเมินสถานการณ์ด้วยค่ะว่าปีใหม่นี้ไม่น่าจะได้กลับไปเฉลิมฉลองที่บ้านเพราะเหตุการณ์ยังไม่สงบค่ะจึงอยากจะให้ฝ่ายความมั่นคงดำเนินการให้เบ็ดเสร็จเพราะไม่อยากอพยพเป็นรอบที่3รอบที่4แล้วค่ะ
น่าสิบ่ได้ฉลองดอกเบิ่งไปแล้วน่าสิยืดเยื้อก็อยากให้ทหารเขาจัดการให้เรียบร้อยเพราะว่าบ่อยากอพยพอีกบ่อยากมีรอบ3รอบ4เนาะให้มันจบรุ่นเฮาให้มันเรียบร้อยสินะ รุ่นลูกรุ่นหลาน
แต่เสียงยิงปะทะกันยังปลาไปได้พี่
ก็มีมื้อนี้ก็มีคือกันจ้ะ ก็คือจังว่าแหละเนาะมันจัดการมันจบบ่สิ้นจักเทื่อ จักสิเฮ็ดจังไดก็รอฟังคำสั่งจากเขาว่าให้กลับบ้านมื้อใดก็รอมื้อนั้นเลยค่ะ
เขาประเมินสถานการณ์ยังไงพี่อาจจะยืดเยื้อจะเป็นถึงปีใหม่บ่
ก็น่านะหนูฟังข่าวเขามาเขาบอกว่าน่าจะยาว
ค่ะคุณออนซินีคะขณะที่เราเข้ารายการอยู่นะคะก็จะได้ยินเสียงปืนใหญ่ยิงตอบโต้กันเป็นระยะระยะค่ะ
ค่ะคุณมายุรีคะดูจากเมนูอาหารเนี่ยต่อให้ปรุงสุดฝีมือขนาดไหนคงไม่สุขใจเท่ากับกลับไปกินที่บ้านนะคะวันนี้ที่มาเลเซียมีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนนัดพิเศษเมื่อวานนี้นายกก็ลงพื้นที่ไปด้วย มีอะไรที่นายกย้ำกับชาวบ้านไหมคะที่จะสร้างความมั่นใจในสถานการณ์ได้ค่ะ
ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ยังคงยืนยันในจุดเดิมนะคะแล้วก็ไม่ได้มีเน้นย้ำอะไรเป็นพิเศษกับรัฐมนตรีต่างประเทศค่ะโดยขอให้ทางกัมพูชานะคะทำตามข้อตกลงเดิมนะคะที่ทำร่วมกันกับไทยไว้นั่นก็คือการถอนกำลังทหารการถอนอาวุธหนักแล้วก็เก็บกู้ทุ่นระเบิดนะคะไทยถึงจะเปิดเวทีเจรจานะคะเพราะว่าหลายรอบที่ผ่านมาแล้วกัมพูชาก็ไม่ทำตามข้อตกลงค่ะ แล้วก็ถ้ามีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดจึงจะเข้าเงื่อนไขนะคะที่ไทยจะยอมเจรจาแล้วก็ระบุว่าไม่กดดันค่ะที่จะมีประเทศที่3เข้าอาสามาเป็นตัวกลางนะคะโดยเน้นย้ำว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างไทยและกัมพูชาเท่านั้นค่ะ
ตกลงกับประเทศเพื่อนบ้านก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะเมื่อวานนี้ชาวบ้านมีถามไหมคะว่าในช่วงที่นายกยังเป็นรัฐบาลรักษาการอยู่เนี่ยจะมีผลกับการเยียวยาคนที่อพยพหรือเปล่า
ค่ะนายกก็บอกว่าถ้าสถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติเมื่อไหร่นะคะก็จะมีการประชุมครม.นะคะเพื่อที่จะพิจารณาเงินช่วยเหลือเยียวยาค่ะนายกย้ำค่ะว่าการพิจารณาช่วยเหลือเยียวยานะคะก็อาจจะเหมือนกับรอบที่แล้วนะคะโดยยืนยันค่ะว่ายังมีอำนาจเต็มที่นะคะไม่ใช่เป็นรัฐบาลรักษาการค่ะซึ่งนายกก็บอกว่าชาวบ้านที่อยู่ที่ศูนย์อพยพนะคะให้ใจเย็นๆนะคะเพราะว่าตอนนี้ทางฝ่ายความมั่นคงก็กำลังดำเนินการนะคะแล้วก็หวังว่าจะมีข่าวดีให้กับชาวพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนเร็วๆนี้ค่ะคุณออนศินีคะ
ขอบคุณคุณมยุรีค่ะ